สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราอะนะฮะ จริงๆแล้วนะฮะ ตอนนี้เดินทางแล้วนะฮะ สี่ สามสิบหก แท่งนะฮะ ราคาที่ดีที่สุดก็สักประมาณเกือบหมื่นจุดเลยทีเดียวนะฮะ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีอีกในระดับหนึ่งนะฮะ ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งเขียวไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะ ในระยะใกล้นะฮะ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึง แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะฮะ ถึงจะขึ้นแรงหรือว่าปิดแท่งเขียวนะครับ ก็จะเป็นการจบรอบสัญญาณฝั่งขาลงชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ ยังไม่ใช่กราฟเดินทางที่แข็งแรงนะฮะ เราก็วิเคราะห์กันมาตั้งนานแล้วเนาะว่านะเป็นหลายวีคแล้วว่าจะเกิดการพักตัวนะครับ พักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขา ลงนะ แต่ตอนนี้ก็กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับ นั่นก็หมายความว่านะฮะ เขายังคงนะฮะ อยู่ในโหมดของการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังเป็นหลุมๆอยู่เท่านั้นนะครับ ยังไม่เดินทางสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงซื้อนั้นก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ ใครเรียนไปแล้วนะครับ แท่งเขียวสามแท่งนี้นะครับ เมื่อสามแท่งที่ผ่านมาไม่ใช่เกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงนะครับมันเกิดจากการลดลงของฝั่งขายนะครับ ใครเรียนไปแล้วเรื่องโมเมนตัมกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับ น่าจะพอจำกันได้ อันนี้อยู่ในบทที่สองปลายๆนะฮะ ไปหาดูกันได้นะครับ ก็คือทำให้เกิดการเนาะ โมเมนตัมเปลี่ยนนะครับ จากจริงๆแล้วนะครับ เป็นการลดลงของฝั่ง sell นะครับ ไม่ใช่การเพิ่มขึ้นของฝั่ง buy นะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ในระยะใกล้นะครับ มีการเบรกเด้งเพื่อจบรอบสัญญาณนะครับนะในระยะใกล้นะ มีโอกาสที่จะเบรกเด้งเพื่อจบสัญญาณเท่านั้นกราฟยังไม่เดินทางนะครับ แต่ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นเทรนด์นะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วนะ เริ่มเป็นเทรนด์เล็กๆเกิดขึ้นแล้วนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะตอนนี้เดินทางมาแล้ว สิบสอง แท่งก็ยังคงไม่ไปไหนไกลเลยนะครับประมาณ เจ็ดแปดร้อย จุดเองนะเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาเกิดจาก Action Market นะฮะรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market ก็ยังมีโอกาสที่จะทรงๆอยู่บริเวณนี้ก่อนก็ผลปรากฏว่าขยับขึ้นมานิดเดียวนะครับแล้วก็เราก็วิเคราะห์ไปจากต้นสัปดาห์ว่ามีโอกาสขึ้นจะมาทดสอบนะฮะเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองกราฟจะเดินทางแข็งแรงได้ก็ต่อเมื่อนะทะลุเส้นสีเหลืองขึ้นไปหาเส้นแนวจิตวิทยาหลักเส้นสีแดงของเรานั่นเองถึงจะเป็นสัญญาณที่แข็งแรงนะแต่ตอนนี้ก็ยังคงทรงๆอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะฮะยังบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศนั่นก็หมายความว่านะครับเขาก็จะทรงๆอยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นการลงนั้นมันมีพอๆกันนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเริ่มเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้เพราะกำลังสร้างเนินนะฮะก็เป็นไปตาม action ของเมื่อตอนต้นสัปดาห์นั่นเองนะครับทำไมกราฟยังคงทรงๆอยู่บริเวณนี้เพราะว่าตลาดนั้นนะฮะยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบเกือบแข็งแรงแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่แข็งแรงนะนะฮะก็ทรงๆส่วนแรงขายนั้นนะครับยัง คงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับก็คือมีการเปิด position buy บ้างนะครับส่วน position sell ก็ยังไม่มีใครเคลียร์กันนะฮะยังไม่มีใครเปิดสักเท่าไหร่นะครับตามกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับก็น่าจะพอมองออกจากปริมาณการซื้อขายและปริมาณ volume ประจำสัปดาห์มารายสี่ชั่วโมงเป็นการเคลื่อนที่เป็น week นะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วนะอย่าสับสน time frame กับกรอบ time frame นะครับแยกกันให้ออกนะฮะอันนี้เป็น time frame ที่สี่ชั่วโมงแต่เป็นกรอบ week นะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market กำลังกำลังสร้างฐานอยู่ปลาย sideway นะครับนะมีโอกาสที่จะเดินทางแต่ให้เขาแข็งแรงขึ้นอีกสักนิดก่อนให้ปัจจัยกระทบค่าเงินเป็นตัวขับเคลื่อนเทคนิคอีกสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นทำให้สัญญาณเกิดแบบเล็กๆเท่านั้นนะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสจะขยับขึ้นได้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high ณบริเวณนี้แต่ผลปรากฏว่าขึ้นแค่ ทดสอบนะครับและโดยรวมนะเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า demand zone อยู่นะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับ demand zone ดึงยาวเลยเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันที่ holiday นะครับกราฟก็จะไม่เดินทางไปไหนไกลที่เราคาดการณ์กันไว้นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับยังไม่เดินทางนะครับแต่เราจะเห็นได้ว่านะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern โดยรวมนั้นนะครับ เป็น pattern ขาขึ้นเมื่อวานดึงตรงนี้นะฮะเมื่อวานดึงตรงนี้นะฮะเป็น pattern ขาขึ้นแต่ตอนนี้กลับลงมาทะลุใน trend line นั่นก็หมายความว่านะครับอันดับแรกที่จะสันนิษฐานก็คืออยู่ปลายเทรนขาขึ้นชุดนี้นะครับหรือว่าเป็นการเบรกนะฮะเป็นการเบรกยาวๆหรือว่าเป็น break effect เพราะว่าเมื่อวานเป็นเอฟเฟกที่เป็น holiday นะครับก็เกิดการเบรกยาวไปนิดนึงนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นระยะกลางนั้นเขาเกิดการพักตัวปลายเทรนแล้วนะครับเกิดการเคลื่อนที่ที่เป็นการเบรกยาวๆนะฮะเราจะเห็นได้ว่านะฮะนะฮะเขากำลังหดตัวกลับหาศูนย์รอที่จะเดินทางนะครับยังไม่เดินทางนะครับรอที่จะเดินทางส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่ อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนะครับกำลังอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวอยู่แล้วก็กำลังแข่งขันกันอยู่ระหว่างแรงซื้อกับแรงขายแล้วก็แรงซื้อนะครับมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยเพราะนะฮะเพราะปัจจัยกระทบค่าเงินโดยรวมในวีคนี้นะครับยังคงส่งเสริมทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงในระดับหนึ่งบวกกับนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานหมวดที่หนึ่งนะฮะใครเรียนไปแล้วเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่านะฮะ ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของราคาทองคำในวีคนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่จะเดินทางต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเดินทางต่อครั้งนี้นะครับเป็นการเดินทางต้นเทรนดังนั้น การเดินทางต้นเทรนก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ของ pattern trend ขาขึ้นที่ไม่แข็งแรงนี่ใครเรียนไปแล้วนะครับบทที่สองนะครับบทที่สองปลายปลายเนาะปลายปลายชั่วโมงนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับที่เป็น pattern trend แล้วก็เป็นเทรนลักษณะกราฟการเคลื่อนที่ที่เป็นแบบต้นเทรนกลางเทรนและปลายเทรนเราจะรู้ได้ยังไงและความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นะครับอันนี้ก็น่าจะพอจำกันได้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ